น้องกรกำลังหลับสนิท ตอนนี้ตีสี่ครึ่งแล้วมาดูสิคำเดียวไหม กร กร น้องกรตีสี่ครึ่งแล้วครับ ได้คำเดียวเด็กคนนี้ตื่นหรือยังได้ยินยังเสียงอาจารย์เนี่ย คำเดียวดูนะเด็กคนนี้ คำเดียว ไปลุกล้างหน้าแปรงฟัน ไปทำวัดเช้า เฮ้ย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 เนี่ย ชนะกิเลสไหม ไป ลุกเลยเดี๋ยวแพ้มันไปทำความดีต่อ เอ้ยนี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอ่ะ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วอย่าไปอยู่ตรงนั้นท่าอย่างนั้นไม่ดี ถ้าอยู่ท่านี้เดี๋ยวแพ้มันนะไป ล้างหน้าแปรงฟันเลย ลุก ไหนประตูอยู่ทางไหน ยิ้มให้แฟนคลับก่อนถ้ายิ้มแล้วจะเบาเออปะ ยิ้มแล้วจะเบาลุกได้เลยปะ เดี๋ยวเสียท่ามันนะไปเข้าห้องน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน ไป ยก นึกโอ้โห นี่ชนะมันอีกแล้ว เราต้องชนะใจตัวเองก่อนให้จะชนะกิเลสได้ หมุน สองมือแล้วก็ดึงออก หันมายิ้มให้แฟนคลับด้วย โอเค